ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้ กราบสวัสดี มิตรรักแฟนเพลงนักเลงโซเชียลทุกท่านมาถึงช่วงทัวร์ลงพุงกันแล้ววันนี้เรามีผู้โชคดีสองท่านที่จะมาร่วมรายการกับเรานะครับบนเวทีแห่งนี้ <laughs> ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับผู้โชคดีในวันนี้สองท่านเลยครับ โอ้โหนี่เป็นไงผมเปิดตัวยิ่งใหญ่ไหม
ขอยิ่งใหญ่ครับ <chuckles>
ยิ่งใหญ่ไหม มีเวทีด้วยมีเวทีด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับสองท่านนี้เป็นแม่ลูกกันนะฮะไม่ใช่คู่บ่าวสาวนะวันนี้ไม่ได้จัดงานแต่งงานนี่ผมเหมาร้านเลยไหมโอ้โหดูเห็นไหมไม่มีใครเลยนะมีพวกเราสามคนจะมาทานอาหารกันในวันนี้นะฮะแนะนำตัวก่อนแม่ชื่ออะไรครับ
ชื่ออ้อยค่ะ
แม่อ้อยกับ
ครับ เอกครับผม
น้องเอกนะครับน้องเอกเห็นบอกแม่เป็นแฟนรายการตัวยงเลยเหรอ
ใช่ครับ
ดูตลอด
ดูตลอดครับ ทุกไลฟ์
ไม่พลาดเลย
ใช่ครับ
อ่าวันนี้ได้มากินฟรีแล้วอยากกินเลยครับ
ได้
ได้ทั้งนั้น <laughs> เขาบอกว่ากินอะไรก็ได้ขอให้ตี๋อ้วนพามากินเถอะ
อา
ใช่
เราก็เลยเลือกที่แบบว่าไม่ไกลบ้านมากนะฮะ
ครับ
ที่นี่คือสวนอาหารบางบัวนะคุณผู้ชมเปิดไปแล้วสามสิบปีนะ แล้วก็แบบว่าเป็นร้านอาหารเก่าแก่ มีของอร่อยให้ทานเยอะแยะเลยหิวยังหิวแล้วหิวแล้วหิวแล้วเดี๋ยววันนี้เรามีอะไรให้รับประทานกันบ้างเราไปดูเลยครับสวนอาหารบางบัว
สวัสดีครับ ผมเอกจากสวนอาหารบางบัวบางเขนนะครับ เอ่อร้านของเราเนี่ยเปิดมาประมาณ สามสิบ ปีครับ ร้านของเราเนี่ยจะขายเน้นขายเป็นอาหารไทยนะครับ และทางร้านขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่ได้มาทานอาหารในวันนี้นะครับ ซึ่งทางร้านเนี่ยได้เตรียมอาหารไทยไว้ให้บริการในวันนี้นะครับ ซี่โครงหมูสับผัดขี้เมา ปูหลน ลาบปลาตะเพียน ยำไก่บ้าน ปลาช่อนนึ่งล้านนา ต้มยำปลาคังครับสำหรับท่านใดที่ต้องการทานอาหารไทยนะครับ ซึ่งรสชาติการันตีมากกว่า สามสิบ ปีนะครับ ขอเชิญที่สวนอาหารบางบัวนะครับ
โอ้โหนี่คุณผู้ชมบอกเลยวันนี้พาสองแม่ลูกมารับประทานนะฮะน้องเอกกับแม่อ้อย ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แม่อ้อยนะฮะโอ้โหนี่เปิดแมสแล้วเราตรวจ
ไม่อ้อย
เอ ที เค เรียบร้อยแล้วนะครับคุณแม่นี่เป็นแฟนรายการตี๋อ้วนชวนหิวทั้ง ทีวีแล้วก็โทรศัพท์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณลูกตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เปิดอู่ซ่อมรถครับ
เป็นอู่ซ่อมรถคุณแม่เมื่อก่อนทำอะไรนะ
อยู่อยู่ขายของค่ะ
ที่ไหน
ที่ตลาดร้อยเสา
หิวไหมครับ หิวแล้ว
หิวค่ะ <laughs>
หิวแล้วอ่ะวันนี้เดี๋ยวผมบริการให้เลยนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวตักข้าวให้ก่อนเลย แล้วสมัครเข้ามานะครับถ่ายรูปกับเวิลด์แก๊สได้มากินอร่อยๆแบบนี้นะครับแบบไม่บรรยะบรรยังเลี้ยงทุกอย่างเต็มที่ไม่มีเสียสตุ้งสตางค์สักบาทเดียวจริงไหมฮะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องเอกมาก
จ้ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่อ้อยมากกินเยอะๆเลยนะกินเยอะๆเลยอ้าวเต็มที่ลุยไป
จ้ะ
ทัวร์ลงพุงกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวเพียงถ่ายรูปคู่กับถังเวิลด์แก๊สที่บ้านขนาดใดก็ได้แล้วส่งมาที่ inbox แฟนเพจตี๋อ้วนชวนหิวแล้วบอกมาเลยว่าอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนเวิลด์แก๊สจะเป็นเจ้าภาพพาคุณไปกับตี๋อ้วนชวนหิวร่วมสนับสนุนโดยบริษัท ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas วันนี้นะครับขอบคุณคุณเอกนะครับแล้วก็สวนอาหารบางบัวมากเลยผู้โชคดีแม่ลูกของเราได้มาอิ่มอร่อยในช่วงทัวร์ลงพุงกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับ รายการของเราร่วมกับ World Gas นะครับก็มีแก๊สบรรจุ สิบห้า กิโลหนึ่งถังจาก World Gas มอบโดย ดับเบิลยู พี Energy ผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas นะครับมอบให้ทางร้านใช้หนึ่งถังเลยนะครับส่วนแถวบางเขนนี่นะครับร้านอาหารหรือบ้านต่างๆเนี่ยสามารถ สั่งแก๊สได้นะครับที่ร้านไทยแก๊สช็อปสาขาเจ็ดพหลโยธินนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับแก๊สหมดอย่าลืมกดสั่ง World Gas นะครับส่วนใครดูวันนี้แล้วอยากมารับประทานอาหารนะครับที่สวนอาหารบางบัวร้านอยู่ไหนครับ
ร้านสวนอาหารบางบัวครับอยู่ตรงข้ามกรมทหารราบที่สิบเอ็ดครับพี่เอออยู่ตรงเส้นถนนพหลโยธินครับใช่ครับที่ร้านเนี่ยจะเปิดตั้งแต่สิบโมงถึงประมาณสี่ทุ่มครับทุกวันครับ
ครับ ทุกวันนะครับ
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าดูมาจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวเผอิญแวะมาทานพอดี
ครับ
มีโปรโมชั่นอะไรไหมครับ
เออเราขอมอบเป็นส่วนลดเงินสดครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับและบัตรเครดิต ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับพี่
ถึงเมื่อไหร่ฮะ
ถึงสิ้นเดือนมิถุนาได้ครับพี่ครับ
เยี่ยมเลยคุณผู้ชมนะฮะสิงสิ้นเดือนมิถุนายนนะครับมีแวะมารับประทานก็บอกว่าดูมาจากตี๋อ้วนชวนหิวบัตรเครดิตลดห้าเงินสดลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขอให้เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณครับ